เคนะครับ ถ้าขึ้นสีเขียว แบบนี้แปลว่าถูกต้องนะครับบอทตัวนี้ง่ายมากนะครับเม้นทีนะครับว่า EP แรกของรายการผมนะครับ รายการนึกจะทำนะครับ ว่า อยากจะให้ทำอะไรนะครับ
สวัสดีครับก่อนจะชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าชอบก็กดแชร์ถ้าแพ้ก็กด sub ก้าวแรกของผมขอ 1,000 sub ด้วยนะครับถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ inbox มาได้เลยนะครับผมทิ้งช่องทางติดต่อใต้ description ไว้เลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไป
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีกับทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ Bing Crypto นะ วันนี้ก็จะมาสอนใช้บอท แอปนะครับ ก่อนที่จะเข้าไป สอนทำนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กดก็ ขอร้องนะครับ กดให้ผมด้วยนะครับ แต่ถ้าใครฟังอยู่นะครับอย่าเพิ่งรีบก่อนนะครับ เพราะว่า ท้ายคลิปนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ เข้ามาฟังไว้นะครับ เพราะว่ามันมีปัญหากับทางช่องนะครับ โอเคนะครับ เริ่มมานะครับ ให้ทุกคนกดซับเสร็จนะครับก็ เข้าไปโหลดครับ เข้าไปโหลด แอปนะครับ สำหรับแอปนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ ใต้คลิปชั่นนะครับ ให้ทุกคนนะครับ เข้าไปโหลดแล้วก็ เข้าไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ คำเชิญแนะนำนะครับ ให้ทุกคนใส่เลขนี้เข้าไปนะครับ เลขของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ บอทแอปตัวนี้นะครับ แอปตัวนี้นะครับกราบขอโทษนะครับ แอปตัวนี้นะครับ เป็นการ เคลมเหรียญนี้นะครับ เหรียญสีเหลืองนี้นะครับ เพื่อไป แลกเป็น เหรียญ ของกระเป๋า Coinbase แล้วก็ Bitcoin นะครับ หรือเราจะ ไปแลก PayPal ก็ได้นะครับ ถอนขั้นต่ำน้อยมากนะครับ ถ้าเป็น Coinbase นะครับ Coinbase ถอนขั้นต่ำอยู่ 2,000 เหรียญนะครับ ก็จะได้ 0.05 ดอลลาร์นะครับ ยังไม่ถึง 1 ดอลลาร์นะครับ บอทตัวนี้ก็จะ เคลมได้ตลอดนะครับ แต่แนะนำนะครับ วันหนึ่ง ขอไม่กี่ชั่วโมงนะครับสำหรับเคลมนะครับ เพราะว่าอาจจะโดนบล็อกก็ได้นะครับ เริ่มมานะครับ ก็ ให้ทุกคนสมัครให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีถอนก็คือให้ทุกคนกดที่ Coinbase นี่นะครับ กดเสร็จเขาก็จะบอกนะครับว่า ให้ใส่อีเมลของกระเป๋า Coinbase นี้นะครับ แต่ผมยังไม่ถึงนะครับ ผมได้เจอบอทตัวนี้ก็รีบมาบอกนะครับ รีบมาสอนทำนะครับ ให้ทุกคนนะเข้ามาหน้านี้เสร็จให้ทุกคนนะครับ ออกไปเลยนะครับ ออกเสร็จให้ทุกคนเข้าไปโหลดสคริปต์นะครับสคริปต์บอทนะครับพอโหลดมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่สคริปต์บอทเสร็จนะครับ ให้ทุกคน คลิกเข้าไปที่บอทตัวนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ เข้าไปแก้นะครับ เข้าไปแก้อีเมลนะครับ ให้ทุกคนใส่อีเมลของเรานะครับ ที่เราสมัครกับแอปไปนะครับ แล้วก็ password นะครับแล้วก็กด save นะครับ กด save เสร็จให้ออกเลยนะครับ พอออกเสร็จนะครับ เสร็จให้ทุกคนก๊อปที่อยู่ของบอทนี้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่อัปเดต Termux นะครับ ผมก็จะ ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เข้า Termux เลยนะครับ ผมก็จะเริ่มตรง cd นะครับ วางครับ แล้วก็ ls นะครับ แล้วก็ให้ run บอทตัวนี้ขึ้นมานะครับ php นะครับ bot.php นะครับ แค่นี้นะครับ บอทตัวนี้ <laughs> ง่ายไหมครับ ง่ายมากนะครับนี่ก็จะบอก balance เรานะครับ บอก balance และบอทก็จะเคลมให้ตามปกตินะครับ ง่ายนะครับ ง่ายมากสำหรับบอทตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าขึ้นสีเขียว แบบนี้แปลว่าถูกต้องนะครับ บอทตัวนี้ง่ายมากนะครับ ง่ายง่ายแสนจะง่ายนะครับ ไม่ต้องไปเอา password ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็ สำหรับ บอทแอปตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ครับผม ต่อไปนะครับ ผมก็ขอกราบทุกๆคนนะครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันไปกด ไลค์แฟนเพจผมนะครับ แล้วก็ เข้าแฟนเพจ Facebook มาเสร็จนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปไลค์นะครับ แล้วก็ช่วยกัน คอมเมนต์ทีนะครับว่า EP แรก ของรายการผมนะครับ รายการนึกจะทำนะครับ ว่า อยากจะให้ทำอะไรนะครับสำหรับคอนเทนต์ธรรมดานะครับ ที่ เปิดเห็นหน้าอย่างเช่นแบบว่าคลิปกินนะครับ คลิปเกมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ว่าจะให้ทำอะไรนะครับ เพราะว่า เหตุผลนะครับ เพราะว่า ผมไปดู คลิปต่างประเทศมานะครับ ที่ปล่อยบอทนะครับ ส่วนมากนะครับ ช่องเขาโดน เขาเรียกว่าอะไรนะครับ โดนบล็อกหมดนะครับ เพราะว่า น่าจะเป็นการผิดกฎนะครับ ผิดกฎของทาง YouTube นะครับ สอนการปล่อยบอทนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าผมจะทำคอนเทนต์ คลิปกินมั่ง คลิปเกมอย่างเงี้ยนะครับปนๆกันไปนะครับ ไม่ให้ YouTube ตรวจเจอนะครับ ว่าผมปล่อยบอทอยู่นะครับ แต่ไม่ได้จะเลิกทำบอทนะครับ ก็คือว่าจะ ทำปกตินะครับ แล้วก็ จะแบ่งเวลาไป ทำคลิปกินคลิปอะไรให้มันปะปนกันไปนะครับ ให้ทุกคนนะครับเข้าไปคอมเมนต์ทีนะครับ ฝากด้วยนะครับ <coughs> ฝากด้วยนะครับ คลิปแรกของผมนะครับ โอเคครับ ก็ <coughs> กราบขอโทษนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ